สวัสดีค่ะ สาวสุรินทร์อินเดนมาร์กมาอีกแล้วค่ะ นี่สิตำบักหุ่ง ตำแล้วละแล้วสิเฮ็ดอัน แกงอ่อม อ่อมไก่นะจ้านี่คือแกงอ่อมไก่เห็นบ่คะ แกงอ่อมไก่Kan du få en tallerken mere? อันนี้คือแกงอ่อมไก่ใส่บักบวบค่ะ บักบวบ เนี่ย บักบวบฝรั่งเมืองนี่จ้าหัวเขียวแต่ว่าตัดไปแล้ว เห็นบ่คะเนี่ย บรรยากาศนี่หลังบ้านเด้อค่ะหลังบ้าน หลังบ้าน ให้มันเดือดจักหน่อย นี่ก็คือ นี่ตำบักหุ่งตำเสร็จแล้วจ้า คือแซ่บ มีสะฮอลเลยเนี่ยได้ไหม ปั๊บนะแก อาวิสเดนตำบักหุ่งค่ะ ตำส้มตำ คนลาวก็เรียกตำบักหุ่งคนไทยเรียกตำส้มตำ โอเคจ้าเห็นบ่ แซ่บ มันนี่บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ปิกนิกหลังบ้าน โอเค เดี๋ยวสิใส่ Har nogen kan ske den her, hvor det er så grimt her. ทัพพี Har nogen anden? Har
Skal jeg tage nu?
คือบาน ผักอีตู่ ผักชีลาวใบมะกรูดใส่ไปแล้วจ้า นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยผัก ผักนี้เราไม่เหนียวค่ะ ผักนี้เราปลูกเอง อันนี้คือผักชีลาว กับใบแมงลักใส่ไปเลยค่ะ อันนี้คือ โอ้ฟ้าไทยแหนนอีกลีแสดงเฮียใหญ่กลีแสดงก็ขาดแหนนอีก บ่เอาทับพี่แบบนี้บ่มัก มันสำหรับตักนะอย่านี่เด้อค่ะ เห็นบ่ อันนี้บรรยากาศหลังบ้านเด้อจ้าหลังบ้าน หลังบ้านแบบใส่กระทะไฟฟ้า ผักเลยจ้า เบิ่งเป็นตาแซ่บเป็นตานัวบอมาเด้อค่ะ ผู้ใด เพื่อนเพื่อนๆทุกคน รีบมาไม่ต้องเอา เห็นบ่ค่ะเนี่ยบรรยากาศแกงอ่อมไก่ค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่ บักบวบ บักบวบฝรั่งอยู่เมืองนี่จ้ะ พอละ ได้ที่แล้วมั้งเนี่ย ใส่เดี๋ยวขอชิมเบิ่งจักหน่อยก่อน สุกแล้ว แก๊ส ขอซิมก่อนเลยค่ะ แซ่บ ขาดน้ำปลา จากลูก ขาดน้ำปลาแป๊บหนึ่งขอเอาน้ำปลามาแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมา
Vad kan den?
ย่าได้ติด ปลา เต็ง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 มาแล้วค่ะ อย่าแต่เขาบ่หูเนาะว่ามาแล้ว เอาละทับพี่นะ โอเค ใส่น้ำปลาก่อนมันบ่เค็ม ใส่น้ำปลาไหลก่อนมันก็บ่เค็ม แกงอ่อมต้องใส่น้ำปลาร้าถ้าบ่ใส่น้ำปลาร้าก็บ่เป็นแกงอ่อม โอเคได้จ้า
Nej.
โอ้ยแซ่บหลาย อันนี้แซ่บ Kan du gå och hämta den här till mig?
Vad är det?
Det hela Ajinomoto. Bilen.
Ajinomoto?
Ja.
Var ligger det?
Ligger in i loppskap. มาเด้อค่ะ สาวสุรินทร์จะพากินข้าวหลังบ้านวันนี้ นี่คือแกงอ่อม เพราะว่าแกงอ่อมเนี่ยใส่พริกเม็ดแดงมันก็เลย เพราะส่วนตัวนี่ชอบแกงอะไรที่น้ำมันข้นๆ เดี๋ยวชิมอีกที ใส่นี่ลงไปแล้วลองชิม ว่าทำไมมันเค็มตรงนี้ แต่ก็อร่อยดี โอเคนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศหลังบ้าน หลังบ้าน กินเพื่อนสองคนค่ะ เพื่อนคนนี้เขาเป็นคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะเรียกกันมากินข้าว ไม่ใช่ไม่มีคนไทยนะ คนไทยที่นี่มีค่ะ แต่เขาไม่ว่าง
Pilipinas.
คนฟิลิปปินส์ใกล้กัน อยู่ใกล้ นี่เราก็จะกินกันทีนี้
Ja.
โอเค อย่า เห็นไหมคะบรรยากาศ เดี๋ยวกินข้าวกัน อันนี้ขอให้ดูข้าวก่อน อันนี้คือข้าวกล้องค่ะ เพราะที่บ้านจะกินข้าวกล้อง จะได้ลดหุ่น ไม่ได้ลดหุ่นคือกินนิดเดียวก็อิ่มแล้ว แต่ข้าวขาวจะกินเยอะ พุงจะโต แต่ตอนนี้พุงเริ่มยุบแล้วเพราะกินข้าวกล้อง อันนี้ก็ถ้ากินเยอะ ก็อ้วนเหมือนกัน แต่ต้องกินน้อยๆ พอประมาณค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ตอนนี้สาวสุรินทร์ in เดนมาร์กขอกินแกงที่ เยอะแยะเลยเนี่ย เต็มหม้อเลย โอเคนะคะสวัสดีค่ะ